มี
สบายดีบ่
แม่ยังอันนี้คือนอนคโลอยู่นี่
บ่สบาย
อ้าว บ่สำบายซ้ำบาดนี่
โดยไข้
เอากระแลมให้ลูกกินไปจัก
บ่ เพิ่นตากแดดดุ
<laughs> บ่แต่ข่อยตอนนี้ก็ ยังบ่ได้เศร้าได้จะเฮ็ดมื้อนั้นนะ
โดย
<laughs> ยังมี กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดคู่สู่สู่คนบ่ว่าสิเป็นพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยและฝั่งลาวต่างประเทศบ่ยาวก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่ยาวบ้านป่าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มาพ้อมาเจอกับบ่ยาวในมื้อนี้เนาะก็เพราะว่าบ่ยาวก็ได้ไปหาทางอาน้องงูเขียวเพิ่นนะพี่น้องเอ้ยเอาเป็นน้องโล่ที่ถึงงูเขียวกัดน่ะเนาะก็เป็นทางผ่านไปพี่น้องเอ้ยอ่าบ่ยาวก็เลยแบะ เห็นทางอ่าเพื่อนซ่านน้องมีพี่น้อง ตอนนี้ก็อ่าห้องน้ำห้องในเพิ่นก็ก็เริ่ม แต่ละเติบแต่พี่น้องแล้วก็ มาก็คือเห็นลูกเพิ่นนอนละงอดละเงียดอยู่พี่น้องเอ้ยคือสิบ่สำบายนะเนาะ ไปะพี่น้องจังไดก็เข้าไปทักทายสบายดี ทางอ่า น้องมีกันเลยพ่อแม่พี่น้อง แต่ก่อนสิไปก็อย่าลืมฝากซอยกดไลค์และกดแชร์ให้ทางอีกช่องหนึงพี่น้อง ทางช่องหมอยาบันป่าพี่น้องเอ้ยก็โอเคพี่น้องอย่างไรก็ไปเบิ่งไปส้มกันเลยพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งกันเลยโอ้เนาะพี่น้องอ่าทาง สร้างเพิ่นก็คือก่อห้องน้ำห้องในถึงสิแล้วเนาะ อ่าจ้ะ ไวอยู่พี่น้องเอ้ย เอ้าสบายดีสามี
สบายดีบ่
แม่ยังอันนี้คือนอนคโลอยู่นี่
บ่สบาย
อ้าว บ่สำบายซ้ำบาดนี่
โดยไข้
เอากระแลมให้ลูกกินไปจัก
บ่ เพิ่นตากแดดดุ
<laughs> บ่แต่ข่อยตอนนี้ก็ ยังบ่ได้เศร้าได้จะเฮ็ดมื้อนั้นนะ
โดย
<laughs> ยังมีอาการอยู่ตอนนี้
โดย
อ้าวนอนนอนละงอดอยู่พี่น้องเอ้ย
มีแต่คนไข้โดย เมื่อคืนนี่ก็ร้อนเบิดคืนเช็ดตัวเบิดคืน
อื มเป็นจังไดล่ะ ฮะ
เจ็บหัวบ่
อ่าเจ็บหัวพี่น้องเอานี่ติดอยู่เนาะ
โดย
อืม
ตาจนแดง
โอ้เป็นได้จักมื้อแล้วนี่
เป็นเมื่อวานนี่เป็นกลางคืนนะ
อ๋อ
ค่ำๆแล้วเพิ่นก็ไข้
โดย อ่าเอาขนมมาให้ก่อนพี่น้องเลยคือจะกินบ่ได้หรอก อ่ะ อ่า
คือยากกัน
ขนมกับนมทุญ่า
คือยากกันอ้าวเที่ยวกว่ายาบัดนี้
<laughs> อ่ากินนมกินได้อยู่แล้วว่าเนาะไข่กันเนาะ
คือยา โดย
คือจะกินได้อยู่ขนมกับข้าวมันหวานกับบ่ให้กิน โอ้กินคือกินยาแล้ว
โดย
กินยายังอะน่ะ
กินยาซาร่ายาน้ำ
กินยาซาร่ากินยาน้ำอื
โดย
ม ตาจุนแดงพี่น้องเลย พ่อเพิ่นเด้
พ่อเพิ่นเฮ็ด
เอ้าพ่อเพิ่นบ่น่ะ
โดย
อ๋อ
เอ้า ตก
เป็นหยังอ๋อก็ได้จักมื้อแล้วนี่
ก่อเมื่อวานนี้
โอ้ไวเด้เนาะสองคนบ่เพิ่นเฮ็ดน่ะ
โดย
เพิ่นบ่ได้ไปขายเครื่องบ่มื้อนี้
บ่ได้ไปหยุดสองสามมื้อแล้ว
อื ม โดยตากแดดบ่ล่ะ
ไปโรงเรียนแล้วก็มาที่
คือว่าแล้วช่วงนี้เนาะไผก็เป็นไข้เป็นหวัด
โดยโดย ช่วงนี้มีแต่คนเป็นไข้
แม่น
ห่านว่าข้อยเอา
ยากแท้เนาะผู้แม่บัดแฮ่งเฮ็ดกะแลมบัดนี้
เฮ็ดกะแลมก็บ่ได้อันนั้นบ่ได้ค่อยให้กิน
<laughs> อ๋อมื้อนั้นแม่เจ้าเฮ็ดข้อยยังมีอาการอยู่เด้มื้อนี้ขี้มูกยังคิดเบิ่งผู้ใหญ่แท้ข้อยเป็นขี้มูกอะนี่จนบาดน่ะ
โดย
จนเป็นแบบเป็นปากบาดเป็นแผลน่ะ
แม่นแบบไหลออกมาตลอด
แม่นมันไหลออกมาตลอดนี่ก็บ่ได้เซาเลยแต่ว่าอ่าเราเช็ดออกตลอดน่ะนะ
โดย โดย
จนมีปากบาดอันนี้น้องหยังนะนี่ที่เป็นไข้นอนไข้อยู่นี่
น้องแพม
น้องแพมบ่
โดย
อ๋อนอนละงอดอยู่
บ่ได้ลุกบ่ได้ติงตั้งแต่เช้า
เอาหยังใส่อันลูกกินน่ะ
ต้มข้าวให้เพิ่นกิน
อ๋อดีดีดีกินยาเด้ออีหล่าเด้ออันนี้บ่ยาเพิ่นน่ะ
พี่ยาอยู่พี่หมดแล้วขวดหนึ่งยาเพิ่นเป็นไข้ชุดก่อนนี่แหละ
อ๋อ
แต่ก็แช่ไว้ในตู้
แสดงว่าไข้ชุดก่อนนี่หาสิเซานี่เป็นอีกบ่นี่น่ะ
โดยไข้อีกรอบสอง
อ๋อนอนละงอดอยู่คิงร้อนวุดๆเด้เนาะเด็กน้อยซ้ำ
โดยแดงแต่ต้นกระโต
อืม
เสร็จโตเบิดมื้อแต่ลงคราวเดียวแล้วก็ขึ้นอีกลงแล้วก็ร้อนอีก
โดยบ่ได้ไปโรงเรียนซ้ำมื้อนี้เป็นไข้เนาะ
บ่ได้ไป เพิ่นยังถามอยู่เป็นไข้ก็ไปโรงเรียนได้บ่แม่วะ
เพิ่นถามเองเพิ่นบ่เอ้า
โดย
<laughs> ไปบ่ได้แหล้วให้เซาก่อนจั่งไปเนาะเป็นหนักอยู่เดะนี่พี่น้องเอ้ยน่ะนอนนอนอยู่นี่จนแบบตาก็จนแดงเนาะอ๋อไข้พี่น้องเอ้ยน้องนอนอยู่บ่ซั้นมื้อนี้น่ะหรือว่านอนอยู่แบบนี้ตลอด
โดย นอนแบบนี้ตลอดเพิ่นบ่ได้ลุกไปไส
อ๋อ
เพิ่นมีแต่ว่าเจ็บหัวเมื่อยว่ะเพิ่นก็นอนแบบนี้
กินยาจักเทื่อแล้ว
หลายเทื่อแล้ว
เย็นขึ้นอยู่บ่
เย็นหน่อยๆแล้วก็อีกก็ร้อนอีกคือเก่าแบบช่วงไข้
ไข้มันแบบว่ากำลัง
โดย
ใหม่ๆอะเนาะ
โดย
อ๋อ
แบบช่วงแป๊บเดียวก็ไข้อีกคือเก่า
ไข้ใหม่ๆมันยากอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
ไข้ก็เยื้อแต่ได้ไข้คุมื้อนี้
ฮะ
<laughs> เพราะไข้ก็เยื้อก็แท้ด้านเช้าอีก
<laughs> อ่า
แบบไว้เป็นก็โดนเยอะจนอยากเดือนพู้นแหละ
แม่น นี่
กว่าสิเบิดฤทธิ์
ข้อยนี่ก็ อาทิตย์ปลายๆได้เป็นสิเข้าสองแล้วเจ้ายังบ่หายอยู่พี่น้อง
โดย
ไข้ช่วงนี้มันจักจั่งใดเบิดไข้เบิดบ้านเบิดเมืองตอนนี้
ทางใดก็ไข้
แม่นเป็นช่วงมันเหรอวะ
โดยเรือนย่าน่ะก็เบิดเรือน
อ๋อ
เป็นเบิดทุกคน
โดย ได้หยังก็กินข้าวกินน้ำมื้อนี้
ซี้นหมู
อ๋อ
เฮ็ดสู่ช่างเพิ่นกิน
อัน จ้างเพิ่นบ่อันมาเฮ็ดห้องน้ำ
โดยจ้างเพิ่นนำ
อ๋อ
เพราะว่า
เท่าไหร่น้ออันจ้างเฮ็ดห้องน้ำ
วันละห้าสิบ
อ๋อเป็นมื้อบ่
ต่อมื้อ โดย
อ๋อ
จ้างเป็นมื้อ เพราะว่าเพิ่นสาบบ่เป็น เพิ่นเป็นแต่ก่อแล้วก็เลยจ้างเพิ่นมาช่วยซะจั่งแล้วไว
โอ้ โดย อ่ะสำบายแล้วบัดนี้เนาะอีหล่ะ
โดย
อ่า แต่ตอนนี้บ่สำบายตอนนี้ <laughs> อ่าเดี๋ยวก็เซา
<laughs> นอนตอน
คะแนนจะแค่กินยาเด้อ
ว่าไปสักยาก็บ่อยากไปเจ็บ้ว่ะ
เอ ย ว่าแต่ เพิ่นนั้นเรายังแคะได้เรื่องซักยา
บ่ไปว่าเจ็บ
กินก็แคะซักก็แคะเรานี่
อยากกินนำบ่แคะ
จักปีอะนะนี่
อันน่ะสามปีปลายแล้วเดือนหน้าวันที่สิบเนี่ยก็สี่ปีเต็ม
อื
เดือนที่มานี่
ม โดย เข้าโรงเรียนปหยังอะนะ
เข้าอนุบาลเพิ่นกำลังเข้าปีนี้
โอ้
เข้าในบ้านนี่แหละ เป็นหยัง
ทรมานเลยเนาะ
โดย โดย
น่าเป็นอ่ะแต่ในเราสิย่างไปเบิ่งห้องน้ำห้องในก่อนเด้อจักหน่อยพี่น้องเอ้ย
โดย
กำลังก่อ แบะมาบัดเห็นคนนอน อ่า โอ้สบายดีอ้าย
โอ้ยสบายดี
<laughs> งานสิเริ่มเฮ็ดเมื่อวานนี้เนาะ
โดย
โอ้ไวเติบเนาะ โอ้สาบสิเริ่มสาบแล้วบ่นี่นะ
แต่งเสาพุ่น
จังว่า
โอ
แต่งแต่มาซื้อดูมันแต่งไปสิผมงาน
้ โดย
มันตัวสาบ มันปูนยังบ่แห้งมันค่ายังบ่แล้ว
อืม
ไปเฮ็ดหลังคาก่อน
ไวเติบเนาะเฮ็ดเมื่อวานนี่กะ <laughs>
เอามือก่อน
เมื่อวานนี่เอาเบิดมื้อได้บ่วานนี่
มือ
อ๋อ
แต่งนี้ยังโบกนะนึกใหม่ยังบ่ได้โบก
โดย ตั้งอัน โถส้วมเรียบร้อยเนาะ
ตั้งแล้ว
แต่ยังอัดประตู
บ่เฮิงนะมั้งมื้ออื่นมื้อฮื้อก็แล้วแล้วมั้งนี่
เออส่วม
<laughs> แป๊บเดียว
เออสองสามมือ
ถือว่าไวเติบจ้ะพี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดกะสองคนหนึ่ง มื้อนี้แม่นได้สาบนะเนาะ ได้
เลย
ได้โบกได้เบิ่นนี่
นั่นแหละ ไปเรื่อย ยังแข็งแข็งเลย
<laughs>
นี่ มันจะได้ก่อได้มุม
โดย
มันต้องได้สะ เป็นโรคมันก็เสี่ยงไปละ
คืออันบ่โบกคุ้มเองเฮ็ดเองรถน่ะ <laughs> เฮียนละ
มันสิบ่ซื่อ
อันสิบ่ซื้อ
แม่น
บ่ได้ไปขายของจักมื้อแล้ว
ตั้งแต่ฝนตกมาก็
ตั้งแต่ฝนตกเนาะอืมขายบ่ดีบ่
พอได้อยู่
ทำไปก็พอได้อยู่เนาะ แต่ก็ต้องเฮ็ดเวียกนี่ก่อนเนาะคือว่านะมีเวียก
เฮ็ดตัวนี้ก่อนแล้วบัดเกี่ยวข้าวอีก
ไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวตัวเองนี่บ่
ข้าวตัวเอง
<laughs> แล้วได้สอบข้าวแต่ละปี
สิบปลายสอบ
โอ้พอกินอยู่ดอกจ้ะ
คำผลดีก็ซาวสามสิบ
อ่าคันบ่ขายก็กุ้มอยู่ดอกเนาะ
บ่ได้ขาย
บ่ได้ขายบ่
ไปกินนี่ก็บ่พอแล้ว
คิดบ่พอแล้ว
บ่พอบ่อันสาวสอบสี่คนนี่พอพอลูกนี่
ซาวสอบนี่ก็พอ
พออยู่ดอกเนาะทำกินนี่ ถ้าบ่อัน จักเล็กจักหน่อยไป <laughs>
เอาบ่ได้พี่น้องยืมก็มีเนาะ
ตายบ่ได้ใด
อ่าบางเทื่อหมู่ครูว่ายืมบ่
พี่น้องผู้ยืมก็บ่ได้
อ๋อแม่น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 
กินผู้เดียวก็บ่ได้แล้วก็น้องบ่มีก็ซอยน้อง
โดย
มันสิอยู่อยู่บ่นี่บ่ มันจังได๋วะ
ในตารางค่าบัดนี้เนาะครบเบิดแล้วบ่อันเครื่องอุปกรณ์เพิ่นน่ะ
ครบแล้ว
อืม
สองสี่คูณสี่สอง
ปูนสี่สอบ
อ่าโบกอ่ะผู้ที่หกเนาะ สี่สองผู้ที่หก
อ๋อ
บล็อกสองร้อย สองร้อยผู้ที่พอ
บล็อกให้สองร้อยเนาะอ๋อ
ก็เหลือก็ประมาณห้าหกก้อน
เลย ฮะสบายได้สบายนี่
โอ้ย
<laughs>
ได้เลยแล้ว
ผ่านมาเฮาก็ได้
เอาได้ใช่
โดย
โอ้ยแล้วเนาะ
แม่นมันทุกมื้อนี้มันมัน
มันยากเลยไปป่า ไปป่าไปดุงไปยาก
บ่ได้แล้วยากทุกมื้อนี้บ่คือตะกี้เนาะ
ได้กับท่าน มันนั่นให้หน้ามันหลายแล้ว
โดย คือตะกี้นี่โอ้ยเต้นลองๆลองๆๆไปแล้วแหละ
เออตายแล้ว
บ่ตะกี้มันก็บ่อายนะเพราะว่ามันก็
เมื่อกี้มันกับผมนี่อันนี้มันไปก็เห็นให้หน้าเด้ไปก็มีห้องน้ำไปเลย
ไผก็เฮ็ดเลยซะ <laughs> แม่น บัดแต่ก่อนตะกี้บัด
อ่า
หมู่คู่กับไปคือกันเนาะในป่าในหยังกะ
แล้วมัน ผมมือมันว่าเจริญเลยเด้
แม่นคุมื้อนี้หมู่บัด
เปิดไฟเขาเปิดไฟก็บ่ได้
บ้านเมืองหมู่บัดมีบัดโตไปนั่งบัดก็จักได้
ไปนั่งโคตรแบบเอาเฮ็ดได้คือหมู่นะ
โดย อ่า
อายแหละ
โดยโดยอ่ะเฮ็ดแล้วซะเด้อบัดนี้โดยโดยอ่ะพี่น้องเอ้ยก็ได้เข้ามาเยี่ยมมายามอ่ะผ่านมาพี่น้องเอ้ยบังเอิญอีหลีเป็นทางผ่านมาก็เห็นน้องเพิ่นนอนงอดอยู่เนาะอ้าวเฮ้ยหยอกเอื้อยกว่า <laughs> อย่าไปหยอกเอื้อยก็เอื้อยแฮ่งบ่สำบายอยู่เนาะ
เอื้อยก็บ่ปาก
เฮ้ยโอ้ยแต่แฮ่งสิหายใจแฮ่งเมื่อยบ่แฮ่งอะเราอะสิให้ปากอยู่
นอนเบิดมื้อ
โดยมีแต่ให้เซาไวๆนะ
โดย
<sighs> ตาจนแดงเลยอืม
ไข้แรงวาน
โดยเอายาน้ำบ่ให้เพิ่นกินนะ
โดย
ยามิดก็ได้บ่ยามิดคือสิลงไวกว่าแท้
ยามิ บ่เคยเอาให้กินจักเทื่อ
อ๋อยังบ่ถูกเนาะมันบ่เคยกิน
โดย โดย มีแต่กินยาน้ำ
โดย
เขาก็บ่ลงก็สิไปซื้อยามิดแล้วมาให้เพิ่นกิน เบิดขวดหนึ่งเลยได้กินแล้วเมื่อคืนนี่ก็ลุกแบบครบสี่ชั่วโมงแล้วก็ให้กินสี่ชั่วโมงแล้วก็ให้กินตลอด
อืมโดย
ขวดที่สองก็ลงครึ่งแล้ว
ปากจนซีดพี่น้องเอ้ย
ปากจนแห้งจนอันนั้นซบเพิ่นจนแดง
โดยขนาดผู้ใหญ่เราเป็นก็ยังยากอะนะเด็กน้อยพี่น้อง
ข้อยข้อยเป็นข้อยก็ลุกบ่ได้
แม่นเราบัดพอดีจักจะใดว่าหนักก็มันบ่พอสิหนักอะนะแบบ
เมื่อยข้อยนะ โดย
พอดีแบบเราลุกเราย่างขี้คร้านนะข้าวน้ำก็เราบ่อยากกินเลย
โดย
แต่ละมื้อ
แบบร่างกายก็อ่อนเพลีย
อืม
ข้อยไข้ว่างหั้นข้อยก็นอนรออยู่เบิดมื้อ บ่ได้กินข้าว
บ่
นอนลุก
ขนาดผู้ใหญ่นะเนาะ
โดย
แต่เด็กน้อยบัดนี้
ข้าวก็บ่อยากน้ำก็บ่อยากนอนอย่างเดียว
โดย
แบบนอนรู้เมื่อมาแล้วก็คือว่าไคแหน่ ถ้าเราลุกไปแล้วก็ส่วนหลายก็มันอยากอันน่ะล้มแบบวินหัวนะ
โดย อ๋อ
อันนี้เพิ่นก็ว่าเพิ่นเมื่อยว่ะ เมื่อยก็เจ็บหัว
เมื่อยอะนะเบิ่งนอนก็รู้อะเบิ่งแต่ตาเนาะแมบๆอยู่พี่น้องเอ้ย
เมื่อยก็เจ็บหัวเพิ่นน่ะ ก็เลยปิดหัวให้เพิ่น
มันเป็นมื้อแรกซ้ำเนาะ
โดย
มื้อแรกมันอยากหนักอยู่เดะพี่น้องเอ้ย
เบิ่งถ้าเพิ่นบ่ซัวก็จั่งสิไปซักยา
ฉีดยา
โดย
จั่งลงไว
อิหยัง
นอนคนละงอดอยู่ <laughs>
แต่ผู้น้อยไข้นี่ทรมานยาก็บ่กิน
ผู้นี้นั่นแค่ยาบ่
โดยแพ้ยามีแต่ซักอย่างเดียว
อ๋อ
แต่เพิ่นไข้ดุแล้วก็ไปฮอดโรงหมอเพิ่นก็เห็นโรงหมอเพิ่นก็ไห้แหละ
<laughs>
ไห้แล้วก็ซี้อยากมาอย่างเดียว
บ่
โดย
ผู้นี้ว่าจะแคะเนาะ
โดย แต่ผู้นี้น่ะบ่ยาก
นี่บ่ยากปานใดพี่น้องเอ้ย
ก็ยาเป็นมิดก็แค่ไว้ตำเพิ่นก็แกะกินโลดนะ
อืม โดย
บ่แกะยา ไปไส
ไปใช้บัดนี้ ผู้ไป
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่ <laughs> เด้อกับลงเดินก็ย่างหอบบ่เดินเลย
ผู้ไปแรกก็บื้นไปเนาะ อ๋อ
ย่างบ่ได้หยุดบ่ได้หยัง เพิ่นกำลังตื่นนอนยังอยู่เรือนก็เพิ่นแหละพวกห่มไม้พุ่น ไปลิ้น กับเอื้อยเข้าไข่แล้วก็อยู่เฝ้าเอื้อย
โดย
พ่อเพิ่นยากเวียก
<laughs> เขาเอื้อยเนาะ
โดย อยู่เช็ดโตให้เพิ่น ยังคนออกเลยเลย
มีอันอันเงินซื้อซื้อยาให้ลูกอยู่บ่
โดยมีอยู่
มีอยู่เนาะ
โดย
โดยถ้าบ่ถ้ามีน่ะบ่ให้แล้วบัดนี้ <laughs>
โดย <laughs> บ่เป็นหยัง
เออมีแต่มื้อหน้ามื้อหลังพุ่นแหล้วสิเข้ามาเยี่ยมมายามเบิ่งน้องหล้าเพิ่นใหม่พี่น้องเอ้ย
โดย โดย
อ่าฮะสำหรับมื้อนี้เรา แวะมาแต่พุ่นน่ะเนาะ
โดย
มื้อนี้อ้ายแวะมาแล้วก็ได้เห็น เพิ่นเฮ็ดห้องน้ำแล้วก็
โดย
มาเห็นน้องหล้าเพิ่นนอนงอดอยู่พี่น้องนึกว่านอนเว้นนะบ่แม่นเนาะ
<laughs> โอ้
บ่สำบาย โอ้
อยากไปโรงเรียนแล้วแม่บ่ให้ไป
ย อืม
เป็นไข้อยู่
โดยอยากไปโรงเรียนอีกบ่นี่นะ
อยากไปว่ะแม่เฮาไข้ก็ไปโรงเรียนก็ได้อยู่บ่บ่ได้ว่ะเอ้าคือบ่ได้ว่ะ <laughs> โดย
ป๊าเตอฝืนไปอยากไปเนาะ โอ
อยากอยากไป
้
นำหมู่หั้นแหละหมู่ไปหลาย
อืมโดยโดยอะในนั้นนะซะเด้อบัดนี้ก็กลับปะได้บัดนี้เนาะ
โดยโดยขอบ โดยขอบใจบ่ยาวหลายๆเอาแม่น้ำนี่
มื้อหน้ามื้อหลังพุ่นแหละโดย น้ำบ่มีอยู่
โดย โดย
<laughs> มีอยู่มีอยู่เนาะ
โดย
อ่ามื้อหน้าแล้วว่าสิมาเยี่ยมใหม่เด้อ เซาไวๆเด้อ
โดยจ้ะ
<laughs> อ่าเซาไวๆบัดนี้มาบัดหน้าเรียนโดยโดยสบายดีโดยโดยอยู่ดีมีแรง
โดยขอบใจบ่าวยาวหลายๆที่มาแวะสบายดี โดย
อ่าพี่น้องเอ้ยผู้ห้องน้ำห้องในทั้งพ่อก็กำลังก่อเนาะ ก็มีแต่มื้อหน้ามื้อหลังพี่น้องมีโอกาสก็สิได้เข้ามาเยี่ยมมายามทั้งน้องละเพิ่นบ่สำบายพี่น้องเอ้ย อ่าก็ มีโอกาสแวะมาพี่น้องเอ้ยเป็นทางผ่านเนาะ พอดีเข้ามาเบิ่งเลย ก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดคุสุสุคนนะเนาะที่เข้ามาติดตามและรับชมคลิปของหมอยาวตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ย ก็ขอให้พรได้ใส่ให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแรงกันเบิดคุสุสุคนเนาะสำหรับในมื้อนี้ก็บ่ยาวก็จะได้จบคลิปปิดคลิปลงไปแล้วเอาไปพบไปพ้อกับบ่ยาวโอกาสหน้าเนาะก็อย่าลืมช่วยฝากช่วยกดไลค์และกดแชร์กดติดตามให้บ่ยาวอีกทั้งช่องหนึ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องถ้านำเสนอหยังลงไปผิดพลาดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะอ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องกลับไปพบไปพ้อกับบ่ยาวโอกาสหน้าสำหรับในมื้อนี้ไปแล้วพ่อแม่พี่น้องสบายดี